มีใครชอบความรู้สึกแบบนี้บ้างคะ ความรู้สึกที่เปิดกล่องรองเท้าแล้วก็ลุ้นรองเท้าใหม่ในกล่องของเรา ความเครียดความเหนื่อยต่างๆ ที่มีก็หายเป็นปลิดทิ้งเลยค่ะ เมื่อได้เห็นรองเท้าใหม่ในกล่อง แม่มันดีต่อใจจริงๆ ตูนเพิ่งสั่งรองเท้าใหม่มาคู่นี้เนี่ยเล็งมานานแล้วค่ะ Curry One Low Flow Toe สี Northern Light ดีงามมากๆ จนต้องเอามาโชว์ให้เพื่อนๆได้ชมกัน Curry One Flow Toe เนี่ยนะคะ เหมือนเป็นการเอา Curry One มาปัดฝุ่น แล้วก็อัปเดตให้ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้น ส่วนตัวคิดว่า ยู เอ ทำได้ดีมากๆ นอกจากเทคโนโลยีต่างๆ แล้วเนี่ย โดยเฉพาะ Flow ที่ดีแบบไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วใส่สบาย สิ่งที่ตูนชอบมากก็คือลุคโดยรวมที่ดูโมเดิร์นผสมผสาน แต่ก็มีความคลาสสิกอยู่ด้วยนะคะ ลงตัวมากๆเลย โดยเฉพาะสี Northern Light นี่แหละค่ะ ผู้ชายใส่ก็เท่ ผู้หญิงใส่ก็สวยสดใส โดยปกติแล้วตุนจะซื้อรองเท้ากับทาง Hoop Station ตลอดเลยค่ะ สินค้าบาสเกตบอลต่างๆของเขาเนี่ยครบถ้วน ใครสนใจอยากจะช็อปอะไรก็แวะไปช็อปได้ที่เว็บไซต์หรือว่า Line แอดเลยนะคะสำหรับ เอฟ ซี ยี่สิบสาม Mania มีส่วนลดให้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยค่ะ เป็นความสุขในชีวิตที่หาได้ง่ายๆจริงๆนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ยี่สิบสาม Mania วันนี้เราทั้งสองคน แอดมินตูนแอดมินเอ ก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องขอบอกแฟนๆค่ะว่าทาง เอ็น บี เอ เนี่ยฝากมาขอบคุณแฟนๆบาสชาวไทยทุกคนเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ยอดสมัคร เอ็น บี เอ League Pass ค่ะแอดมินเอ พุ่งขึ้นสูงมากๆเลยขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ช่วยกันสนับสนุน เอ็น บี เอ ค่ะ ดูบาสอย่างถูกลิขสิทธิ์ และตอนนี้นะคะ ถ้าหากว่าใครเนี่ยยังไม่ได้สมัครพิเศษสุดๆเลยค่ะ เหลือเพียงแค่ สามร้อย บาทเท่านั้น สามารถดูสดได้ทุกคู่ดูย้อนหลังได้หมดจนกระทั่งจบฤดูกาลนี้เลยนะคะ
วันนี้มีการแข่งขันทั้งหมด สอง คู่นะครับ เป็นการเข้าสู่เกม ห้า ของ Play-off รอบ สอง คู่ที่เหลืออยู่ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมพวกเราทุกวันทุกคืนในทุกๆช่องทางนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาเข้าสู่เกมการถ่ายทอดสดทั่วประเทศของบ้านเขาผ่าน ที เอ็น ที แล้วก็บ้านเราแน่นอนครับ เอ็น บี เอ App กับ True Vision เป็นคู่ไหนไปไม่ได้ครับ ขอเน้นที่ แอล เอ Lakers เจอกับ Golden State Warriors ครับ
วันนี้ทั้งสองทีมยังคงใช้ผู้เล่น ห้า ตัวแรกชุดเดิมจากเกมที่ผ่านมา Warriors ยังคงใช้ จี พี ทู เป็นผู้เล่น ห้า ตัวแรก เริ่มเกมมาเป็น Warriors ที่ได้ความคึกของ Draymond Green ทั้งยิง สาม คะแนนลุยเข้าไปเอาฟาวล์แล้วก็เก็บแต้มวงใน รวมถึงความแม่นของทั้ง Steph จี พี ทู แล้วก็ Andrew Wiggins พวกเขาออกนำไปก่อน สิบสอง แต้มแต่หัววัน ในขณะที่ แอล เอ Lakers พวกเขาไม่ยอมนะคะ พยายามเอาคืนเก็บแต้มวงในผ่าน Anthony Davis โกยไปถึง สิบสาม แต้มไล่ตามมาสนุกมากๆ พอเข้าสู่ควอเตอร์ที่สอง Lakers ได้ความแม่นวงนอกของทั้ง lebron James แล้วก็เดนนิสชูเดอร์พวกเขาสามารถขึ้นนำได้สำเร็จ หลังจากนั้นทั้งสองทีมก็สู้กันมันมากๆ ผลัดกันนำผลัดกันตามแล้วก็ตีเสมอ Warrior ที่วงนอกแผ่วไปพวกเขาได้การลุยวงในของทั้ง Draymond Green แล้วก็ Andrew Wiggins run ชุดใหญ่ สิบหกต่อห้า ในช่วงท้าย แถมมาเจอความแม่นของ Splash Brother อีก จบครึ่งแรกอะ Warriors นำกว่า สิบเอ็ด แต้ม พอเข้าสู่ครึ่งหลัง Warriors ยังคงแรงอย่างต่อเนื่องออกตัวดีหนีห่างไปกว่า สิบแปด แต้มในบางช่วง แล้วก็สามารถรักษาการนำได้ดี Lakers พอไม่ยอมนะคะ พยายามเต็มที่ไล่มาใกล้สุด สิบเอ็ด หรือ สิบสอง แต้ม แต่ว่า Warriors เนี่ยก็สามารถเอาคืนได้ตลอดพอเข้าสู่ quarter สุดท้ายค่ะ เอ ดี เจอปัญหาอาการบาดเจ็บนะคะ เจ็บบริเวณศีรษะบริเวณเบ้าตาค่ะ ต้องออกจากการแข่งขันไป แล้วก็ไม่สามารถกลับเข้ามาสู่การแข่งขันได้ Lakers ก็พยายามเต็มที่ค่ะไล่มาจนเหลือเลขตัวเดียว แต่ก็ไม่ไหวจริงๆค่ะ เพราะว่าเจอพายุความแม่นของ Steph ยิงรัวๆ วันนี้ไม่ไหวนะคะ เป็น Golden State Warriors ที่สามารถเอาชนะไปได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ต่อ หนึ่งร้อยหก และตอนนี้ก็ตามซีรีส์มาเป็น สาม ต่อ สอง
สำหรับ แอล เอ Lakers ในเกมวันนี้นะครับทุกคนต่างก็ทราบดี ว่าพวกเขาจะต้องเจอพายุในการเล่นของ Golden State Warriors ที่แพ้อีกไม่ได้แน่นอน ตัวของ LeBron James ได้พูดตั้งแต่ในเกมที่ผ่านมานะครับว่าทุกคนในทีมห้ามประมาทห้ามรู้สึกสบายใจที่ได้นำ Golden State Warriors สามต่อหนึ่ง เด็ดขาด ไม่มีใครรู้ดีถึงศักยภาพในการเล่นของ Golden State Warriors เท่ากับ LeBron James แล้วล่ะครับ เพราะว่าตัวของเขาเนี่ยต่อสู้กับ Golden State Warriors มาในสมัยตั้งแต่ที่เขา run championship กับทางทีม Cleveland Cavaliers เจอกับ Golden State Warriors ใน NBA Finals ครั้งแล้วครั้งเล่านะครับและเริ่มเกมมาในวันนี้เนี่ยนะครับ แอล เอ Lakers ออกตัวไม่ค่อยดีครับแม้ว่าพอเกมดำเนินต่อไปเรื่อยๆ พวกเขาจะกลับเข้าสู่เกมก็ตาม lebron James เนี่ยเปิดโหมดเดินหน้าทำแต้มของตัวเองตั้งแต่หัววันเลยนะครับไม่มีการรีรอราวกับว่าวันนี้เนี่ยทุ่มพลังในการเล่นเกมบุกมากกว่าการเล่นเกมรับเพราะว่าในช่วงท้ายเกมเนี่ยเราจะเห็นเลยนะครับว่าพลังในการ rebound พลังในการทะลวงวงในของ lebron เนี่ยค่อนข้างหายไป แต่ในภาพรวมทั้งหมดเขาก็ยังคงทำทุกอย่างให้กับทางทีมอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการ rebound นะครับการคุมเกมสร้าง play ต่างๆให้กับเพื่อน วันนี้ในเกมบุกถือว่ามีประสิทธิภาพที่ค่อนข้างดีมากๆเลยเบ็ดเสร็จในเกมวันนี้ทำไป ยี่สิบห้า แต้ม เก้า rebound สาม บล็อก ขโมยอีก สอง ครั้งแล้วก็มีอีก หนึ่ง บล็อกนะครับเป็นทุกอย่างให้กับทางทีมไม่มีเปลี่ยนแปลง มีสิ่งหนึ่งอยากจะเล่าให้เพื่อนๆฟังนิดนึงนะครับเกี่ยวกับ lebron James ยามใดก็ตามในชีวิตการเล่นเพลย์ออฟของตัวเขาถ้าเกิดขึ้นนำซีรีส์สองต่อศูนย์ปุ๊บเนี่ยตัวของ lebron ไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับทั้งหมด สามสิบเอ็ด ซีรีส์ สามสิบเอ็ด ศูนย์ เลย แต่ถ้าเกิดยามใดก็ตามที่ตัวของเขาสามารถขึ้นนำซีรีส์ได้ สามต่อหนึ่ง ตัวของ lebron ไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับ สิบเจ็ด ซีรีส์เช่นเดียวกัน แม้ว่าในเกมวันนี้จะแพ้ก็ตามนะครับแต่ตัวของเขายังมีโอกาสที่จะยืดสถิติที่ว่านี้ต่อไปแอนโทนีเดวิสในเกมวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นเกมที่ สอง ติดต่อกันแล้วนะครับที่ทาง Golden State Warriors เนี่ยทำแผนให้ตัวของเขาเนี่ยจะต้องออกมาจากพื้นที่บริเวณใต้แป้นนะครับทำให้การเล่นเกมรับในภาพรวมของแอนโทนีเดวิสวันนี้ก็ไม่สามารถบล็อกได้เป็นเกมที่ สอง ติดต่อกัน แม้ว่าการทำแต้มในภาพรวมของตัวเขาวันนี้จะดีก็ตาม แต่ก็ยังถือว่าต่ำกว่ามาตรฐานในเกมเลขคี่ของตัวเองอยู่ดี ปัญหาของแอนโทนีเดวิสเนี่ยเกิดขึ้นในช่วงกลาง quarter ที่สี่นะครับเขาโดนท่อนแขนท่อนศอกของควอนลูนี่เนี่ยบริเวณขมับนะครับกึ่งบริเวณตาขวาแล้วก็บริเวณหัวเนี่ยแหละต้องออกจากเกมการแข่งขันไปไม่สามารถกลับมาช่วยทีมได้ในเวลาที่เหลืออยู่ หลังจากนั้นครับกำลังไล่บี้กันอยู่ดีๆเลยเกมก็ค่อยๆห่างต่อไปเรื่อยๆ เมื่อไม่มีแอนโทนีเดวิสอยู่ในสนามโอกาสของ แอล เอ Lakers ก็ไม่มีแน่นอนแจเรตแวนเดอร์บิลวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่ตัวของเขาไม่ค่อยมีบทบาทไม่ค่อยมีส่วนร่วมกับเกมสักเท่าไหร่แม้ว่าจะได้การทำแต้มที่ดีกว่าในเกมที่ผ่านมาของดีแอนเจโล รัสเซลแล้วก็ยังมีการเล่นที่ดีของออสตินรีฟต่อเนื่องนะครับพยายามทำหน้าที่ของตัวเองอยู่ในเกมของตัวเองครับช่วยยิงสามคะแนนช่วยทำแต้มระยะกลางมีการเก็บฟาวล์เอาแต้มจากจุดโทษทั้งดีโลแล้วก็ออสตินรีฟเนี่ยทำคนละ สิบห้า แต้มเลยนะครับในส่วนของทัพสำรองในวันนี้นะครับลอนนี่วอลเกอร์เดอะโฟร์เนี่ยไม่ได้มีเกมที่ร้อนแรงแบบในเกมที่ผ่านมานะครับเช่นเดียวกับรุยฮาชิมุระที่โอกาสในการเล่นเกมบุกของตัวเขายังคงน้อยอยู่แม้ว่าจะได้เกมที่ดีการทำแต้มที่ดีจากเดนิสทรูเดอร์วันนี้ทำไป สิบสี่ แต้มเราเห็นการข้ามเข้าไปทำแต้มนะครับมีการยิงระยะกลางเดนิสทรูเดอร์วันนี้ถือว่าช่วยการทำแต้มให้กับทางทีมอย่างเต็มที่แล้วล่ะครับแต่เมื่อในภาพรวมทั้งหมดผู้เล่นเสริมผู้เล่นทัพสำรองแบบนี้ไม่สามารถที่จะก้าวขึ้นมาเสริมงานให้กับ lebron james กับแอนโทนีเดวิสได้ก็ทำให้ทั้งสองคนนี้เนี่ยค่อนข้างเหนื่อยมากๆเลยนะครับและไหนจะเจอปัญหาเรื่องการฟาวล์เรื่องการ turnover อีกนะครับวันนี้ แอล เอ Lakers เนี่ยก็เจอปัญหาไม่ได้แตกต่างกับ Golden State Warriors เลยก่อนเกมการแข่งขันในวันนี้เนี่ยหลายต่อหลายฝ่ายต่างก็พูดนะครับว่าถ้าเกิดเกมดำเนินต่อไปเรื่อยๆแล้วเนี่ย แอล เอ Lakers โดน Golden State Warriors หนีห่างแบบไม่ไหวจริงๆเนี่ยพวกเขาก็น่าจะพักนะครับดึงตัวแอนโทนีเดวิสและก็ lebron james เนี่ยออกไปตั้งแต่หัววันเพราะว่าจะได้พักร่างกายนะครับเอาไว้ไปลุยในเกม หก แต่พอเกมเปิดขึ้นมาเนี่ย แอล เอ Lakers เองก็สู้ได้ดีจริงๆนะครับพวกเขาสามารถเกาะแต้มไปเรื่อยๆครับแม้ว่าบางช่วงจะโดนนำห่างกว่า สิบแปด แต้มแต่ก็ยังไล่กลับมานะครับบางช่วงเหลือเพียงแค่หลักเดียวไอ้การที่จะเอาแอนโทนีเดวิสกับ lebron james ออกก่อนเนี่ยมันก็น่าเกลียดเกินไปจนกระทั่งแอนโทนีเดวิสเนี่ยเกิดการบาดเจ็บในช่วงกลางควอเตอร์ที่สี่นะครับก็เลยต้องออกจากเกมการแข่งขันไปแต่ในส่วนของ lebron james เนี่ยกว่าในท้ายที่สุดที่ดาวินแฮมจะเอาออกจากเกมการแข่งขันเนี่ยก็ช่วง สองถึงสาม นาทีสุดท้ายของเกมเบ็ดเสร็จในเกมวันนี้ตัวของ lebron เนี่ยก็ลงสนามเกือบจะ สี่สิบ นาทีนะครับดังนั้นในจุดของสภาพร่างกาย lebron กับ เอ ดี เนี่ยก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ต้องให้ความสนใจและก็ให้ความสำคัญมากๆเลยสิ่งที่แฟนๆ แอล เอ Lakers นะครับเป็นกังวลมากที่สุดในเกมวันนี้เชื่อเหลือเกินว่าเป็นแบบแอดมินตูนครับนั่นคือการบาดเจ็บของแอนโทนีเดวิสเนี่ยแหละเพราะว่าในช่วงเกมการแข่งขันตามข่าวคือตัวของเขาเนี่ยเดินไปยังเอียงๆเลยนะครับต้องมีคนคอยพยุงคอยประคองจนกระทั่งต้องเอาเก้าอี้รถเข็นเนี่ยเข็นเข้าสู่ห้องพักนักกีฬาแล้วก็ไปทำการประเมินสภาพร่างกายอีกครั้งหนึ่งแต่ยังโชคดีที่ในท้ายที่สุดเนี่ยอาการบาดเจ็บของแอนโทนีเดวิสก็ดีขึ้นตัวของเขาไม่ต้องเข้าสู่ concussion protocol นะครับหรือว่าการกระทบกระเทือนทางสมองเนี่ยแหละเพราะว่าตามกฎของ เอ็น บี เอ เนี่ยนะครับนักกีฬาคนไหนก็แล้วแต่ที่ต้องเข้าสู่ concussion protocol จะต้องพักอย่างน้อย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนนะครับแล้วก็ต้องไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้นจึงจะเริ่มต้นเข้าสู่กระบวนการการกลับมาลงสนามอีกครั้งหนึ่งการกลับมาลงสนามอีกครั้งหนึ่งจาก concussion protocol เนี่ยนักกีฬาจะต้องทำการทดสอบนะครับไม่ว่าจะเป็นการปั่นจักรยานการกระโดดนะครับการวิ่งซิกแซกการวิ่งสปีดและไหนจะต้องมีการซ้อมทีมโดยที่ไม่มีการประทะร่างกายนะครับก่อนที่จะเข้าสู่การแข่งขันจริงดังนั้นขั้นตอนต่างๆเนี่ยก็กินเวลานะครับอย่างน้อยก็ต้องเป็นอาทิตย์นักกีฬาบางคนสภาพยังไม่ดีขึ้นเนี่ยบางคนก็เป็นเดือนเลยนะครับกว่าจะกลับมาลงสนามทำการแข่งขันได้จึงถือว่าโชคดีเหลือเกินสำหรับแอนโทนีเดวิสที่ไม่ต้องเข้าสู่ concussion protocol ไม่อย่างนั้นอย่าว่าแต่เกมหกเลยครับเกมเจ็ดยังไม่มีโอกาสด้วยซ้ำไปถ้าเกิดต้องตะลุยไปจนถึงเกมเจ็ดจริงๆหลังจากจบเกมการแข่งขันเนี่ยนะครับตัวของ lebron james ก็ได้มาพูดถึงอาการบาดเจ็บของแอนโทนีเดวิสเขาได้บอกว่าตัวเขาไม่เห็นนะครับจังหวะที่เกิดเหตุแต่ในท้ายที่สุดถ้าเกิดแพทย์บอกว่าโอเคแล้วเนี่ยนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดและตัวของ lebron james ก็ได้ถูกสื่อถามอีกนะครับสื่อบอกว่าในเพลย์ออฟปีนี้เนี่ย แอล เอ Lakers ยังไม่แพ้ใครเลยตัวของ lebron ก็ได้บอกนะครับว่าชัยชนะเหล่านั้นที่ว่าเนี่ยถือว่าเป็นอดีตไปละงานของพวกเขาทุกคนคือชนะในเช้าวันเสาร์ที่จะถึงนี้ให้ได้หนึ่งเกมเท่านั้นครับนี่คือสิ่งที่ทุกคนในทีมก็พร้อมเช่นเดียวกันจุดหนึ่งที่อยากให้เพื่อนๆสังเกตในเกมวันนี้นะครับนั่นคือโอกาสในการยิงลูกโทษของ แอล เอ Lakers วันนี้ได้เพียง สิบ บห้า ครั้งเท่านั้นเองนะครับ เท่ากับ Golden State Warrior เป๊ะเลย แต่ที่อยากจะบอกคือนี่ถือว่าเป็นการมีโอกาสยิงลูกโทษที่ต่ำที่สุดตั้งแต่ผ่านเส้นตายการเทรดของ แอล เอ Lakers มาเลย และก็ถือว่าเป็นครั้งที่ สาม ของพวกเขาเท่านั้นเองนะครับหลังจากที่ผ่านเส้นตายการเทรดที่ทางทีม แอล เอ Lakers มีโอกาสยิงลูกโทษไม่ถึง ยี่สิบ ครั้ง พวกเขาจะต้องเดินหน้าใช้ความได้เปรียบในพื้นที่วงในนะครับเก็บฟาวล์เอาแต้มจากจุดโทษให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ การพ่ายแพ้ในวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นเกมที่ หก เท่านั้นเองนะครับตั้งแต่วันที่ สิบเก้า มีนาคม ถือว่าผลงานในภาพรวมของ แอล เอ Lakers เนี่ยสุดยอดจริงๆ แอล เอ Lakers ชุดนี้เนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับเช่นเดียวกับประวัติศาสตร์ของทีมพวกเขายามใดก็ตามที่ แอล เอ Lakers ขึ้นนำซีรีส์ได้ สาม ต่อ หนึ่ง พวกเขาสามารถปิดซีรีส์คว้าชัยชนะได้ถึง สามสิบเก้า ซีรีส์นะครับแพ้ไปเพียงแค่ซีรีส์เดียวเท่านั้นเองนั่นคือเพลย์ออฟรอบแรกปี สองพันหก ตอนนั้นโคบีไบรอันเนี่ยนำทีม แอล เอ Lakers เข้าสู่เพลย์ออฟในฐานะทีมอันดับ เจ็ด นะครับไปเจอกับ Phoenix Suns ในอันดับ สอง พวกเขาขึ้นนำได้ก่อน สาม ต่อ หนึ่ง นะครับแต่น่าเสียดายเหลือเกินที่ในท้ายที่สุดก็แพ้ไป สี่ ต่อ สาม นอกจากตัวของ lebron James จะมีโอกาสเพิ่มสถิติของตัวเองนะครับ แอล เอ Lakers ก็เช่นเดียวกัน พวกเขาจะทำได้หรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับในเกม หก หันไปดูในส่วนของ Golden State Warrior กันนะครับเมื่อวานพวกเรา สอง คนก็ทำโพลขึ้นมา แล้วก็มีเพื่อนๆเนี่ยมาร่วมสนุกกันนะครับกว่า สามพันห้าร้อย คน หกสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยคิดว่าวันนี้ แอล เอ Lakers เนี่ยจะต้องปิดซีรีส์ให้จงได้ Golden State Warrior มีโอกาสเพียงแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง แต่ในท้ายที่สุดทางทีมก็ไม่ยอมให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นนะครับสตีฟเคอร์ยังคงใช้ผู้เล่น ห้า ตัวแรกชุดเดิมจากในเกมที่ผ่านมา โดยมีแกรี่เพตัน the Second เป็นตัวจริงต่อนะครับ Stephen Curry ที่ในเกมที่ผ่านมานะครับตัวของเขาเนี่ยเป็นคนลากบอลข้ามครึ่งสนามมากว่า ห้าสิบห้า play แล้วก็เป็นคนที่เคาะลูกบาสมากที่สุดเลยนะครับถึง ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ครั้งเรียกว่าเป็นการเคาะบาสมากที่สุดตั้งแต่มีสตีฟเคอร์เป็นหัวหน้าโค้ชเลย ก่อนเกมการแข่งขันในวันนี้เนี่ยทาง เอ็น บี เอ ได้มีการประกาศ All เอ็น บี เอ ทั้ง สาม ทีมนะครับและตัวของ Stephen Curry ก็ติด All เอ็น บี เอ ทีม สอง เป็นที่เรียบร้อย ถือว่าเป็นการติด All เอ็น บี เอ ครั้งที่ เก้า ในชีวิตการเล่น เอ็น บี เอ ของตัว Stephen Curry เองนะครับในเกมวันนี้ตัวของเขาก็ยังคงมีเกมที่ดีของตัวเองต่อไปนะครับแม้ว่าการยิง สาม คะแนนวงนอกเนี่ยจะไม่ค่อยดีก็ตาม วันนี้ยิงลงไปเพียงแค่ สาม ลูกจากการพยายามยิงถึง สิบเอ็ด ครั้ง หรือถ้าเกิดคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ยแหละครับถือว่าต่ำกว่ามาตรฐานที่สูงส่งของตัวเขาเหลือเกิน นั่นเป็นเพราะว่าทาง แอล เอ Lakers เนี่ยก็พยายามใช้แอนโทนีเดวิสเนี่ยแหละครับยืนค้ำป้องกันการยิง สาม คะแนนของ Stephen Curry หรือไม่อย่างนั้นเนี่ยก็ต้องใช้การรุมนะครับรุม double team บ้างรุมบีบให้ตัวของ Stephen Curry เล่นยากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เราจึงได้เห็นตัวของเขาเนี่ยคอยเคาะแล้วก็เรียกสกรีนเข้ามานะครับแล้วก็ข้ามเข้าไปวางบอลปิดแต้มด้วยตัวเอง ก็ยังคงต้องเหนื่อยกับทรงเกมแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่านี่คือทางที่ แอล เอ Lakers เนี่ยเขาวางงานมาได้เป็นอย่างดี แต่ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามตัวของ Stephen Curry เนี่ยก็ยังคงเป็นคนที่ทำแต้มมากที่สุดของทั้งทีมต่อไปนะครับวันนี้ทำไป ยี่สิบเจ็ด แต้มกับ แปด แอสซิสต์และด้วยการแอสซิสต์แปดครั้งในเกมวันนี้นะครับทำให้ตัวของ Stephen Curry แซงหน้ามาร์คแจ็กสันขึ้นมาเป็นอันดับที่ ยี่สิบ บสอง ในการแอสซิสต์มากที่สุดในเพลย์ออฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของเคลย์ทอมสันคู่หูของ Stephen Curry นะครับตัวของเขายังคงเจอปัญหาการยิงที่ติดติดขัดขัดตลอดทั้งเกมโดยเฉพาะการยิง field goal ที่ไม่ดีเลยนะครับเบ็ดเสร็จในเกมวันนี้มีเพียงแค่ สิบ แต้มตัวของเขาจะต้องดีกว่านี้ให้จงได้นะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยโอกาสของ Golden State Warriors ก็ยังคงยากแม้ว่าในแง่ดีถ้าเกิดจะมองในเกมวันนี้ก็คือทั้งสองคนนะครับทั้ง Splash Brother ทั้งสองคนนี้เนี่ยมีการยิง สาม คะแนนที่ไม่ค่อยดีแต่ในท้ายที่สุด Golden State Warriors ยังสามารถเอาตัวรอดมาได้ดังนั้นแฟนๆต้องมาติดตามชมกันนะครับในเกมหน้าเป็นเคลเกม หก อีกหรือเปล่าจะสมฉายาของตัวเขาไหมเพราะว่าในเกมหน้าเนี่ยถือว่าเป็นโอกาสสุดท้ายของเคลทอมสันแล้วนะครับที่ตัวของเขาเนี่ยใฝ่ฝันมาโดยตลอด สิบสอง ฤดูกาลที่เข้ามาอยู่ใน เอ็น บี เอ อยากจะเล่นในสนามของ แอล เอ Lakers เหลือเกินเพราะว่ามันเป็นสนามที่พ่อของเขาเนี่ยเคยพาเข้าไปตอนเด็กๆและก็ทำให้ตัวของเขาเนี่ยมีความฝันอยากจะเป็นนักบาสอาชีพนี่ถือว่าเป็นโอกาสของตัวเขาจะมีผลงานเป็นยังไงเดี๋ยวเรามารอชมกันแกรี่เพตัน the Second นะครับยังคงแสดงให้พวกเราแฟนบาสได้เห็นว่าเขาคือตัวเลือกที่ดีที่สุดณเวลานี้ของสตีฟเคอร์ในการก้าวขึ้นมาเป็นตัวจริงไม่ว่าจะเป็นการยิงการข้ามนะครับตัวของเขาหาจังหวะเข้าไปสอดแล้วก็รับบอลปิดแต้มจากเพื่อนๆได้หลายต่อหลายครั้งมากๆเลยแถมยังมีการช่วยยิง สาม คะแนนด้วยนะครับและปัจจัยหลักที่เอาแกรี่เพตัน the Second ขึ้นมาเป็นตัวจริงนั่นคือการเล่นเกมรับเขาคอยเบรกเกมของดีแองเจโล รัสเซลนะครับหรือว่าจะเป็นอย่างออสตินรีฟรวมไปถึงเดนนิสทรูเดอร์หลายต่อหลายจังหวะในตัวของเขาพยายามเบรกเกมของทั้ง สาม คนนี้นะครับไม่ให้เข้ามาเทคโอเวอร์ไม่ยอมให้มีผลงานที่ไหลลื่นร้อนแรงนะครับมาเปลี่ยนแปลงกระแสเกมแต่อย่างใดนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่แกรี่เพตัน the Second เนี่ยทำได้ดีจริงๆครับและที่ไม่ยกย่องไม่ชื่นชมไม่ได้ในตัวจริงที่เหลืออยู่อีก สอง คนนะครับนั่นคือเดรมอนกรีนกับแอนดรูว์วิกกินส์ในเกมวันนี้แอนดรูว์วิกกินส์เนี่ยถือว่าเป็นเกมที่ดีที่สุดของตัวเขาในซีรีส์ก็ว่าได้การทำแต้มก็ถือว่ามากที่สุดของตัวเขาตั้งแต่ที่ลาทีมไปในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับตั้งแต่เริ่มเกมมาเลยเราจะเห็นเลยว่าความมุ่งมั่นของแอนดรูว์วิกกินส์เนี่ยสุดยอดขนาดไหนการเล่นเกมรุกเนี่ยก็พยายามมองหาจังหวะในการทำแต้มของตัวเองนะครับการเล่นเกมรับก็ต่อสู้กับ lebron James ประกบใส่ lebron James ตั้งแต่หัววันแม้ว่าจะรูปร่างเป็นรองนะครับความหนานี่ไม่ไหวเจอกระแทกอัดเข้าตัวของแอนดรูว์วิกกินส์ก็ไม่ยอมไม่ท้อไม่มีถอยแน่นอนในฤดูกาลที่ผ่านมาโดยเฉพาะการเล่นในเพลย์ออฟแอนดรูว์วิกกินส์ถือว่าเป็นนักกีฬาที่มีความสม่ำเสมอเป็นรองแค่ Stephen Curry เพียงคนเดียวเท่านั้นเองนะครับและในท้ายที่สุดเขาก็คือกุญแจสำคัญอีกหนึ่งคนที่ทำให้ Golden State Warriors สามารถคว้าแชมป์ได้ในช่วงฤดูกาลปกติที่เขาขาดไปหลายสิบเกมเนี่ยจึงอย่าแปลกใจเลยครับว่ามันมีผลกับการเล่นในภาพรวมของ Golden State Warriors ขนาดไหนในเกมวันนี้เนี่ยเราเห็นเลยนะครับว่า stroke ในการยิงของตัวเขาเนี่ยค่อนข้างเข้าที่มากๆเลยหลายต่อหลายครั้งเนี่ยยิงได้สวยงามมากๆยามใดก็ตามที่ แอล เอ Lakers ประกบไม่ถึงนะครับหรือว่าท้าให้ยิง แอนดรูว์ วิกกินส์ทำให้ แอล เอ Lakers เจ็บปวดทั้งเกมเลยนะครับเบ็ดเสร็จในเกมวันนี้ทำไป ยี่สิบห้า แต้ม เจ็ด rebound กับ ห้า แอสซิสต์ก้าวขึ้นมาเสริมงานให้กับทางทีมแล้วก็ Stephen Curry ได้ถูกเกมเหลือเกินในส่วนของเดรมอนกรีนนะครับเมื่อวานทาง เอ็น บี เอ ได้มีการประกาศ All Defensive ทีมรับของ เอ็น บี เอ ทั้ง สอง ทีม และตัวของเดรมอนกรีนเนี่ยก็ติดทีม สอง ด้วยนะครับถือว่าเป็นการติด All Defensive Team ไม่ว่าจะเป็นทีม หนึ่ง หรือว่าทีม สอง ครั้งที่ แปด ในชีวิตการเล่นของตัวเดรมอนกรีนนี่ถือว่ามากที่สุดในประวัติศาสตร์ของทีม Golden State Warrior นะครับในเกมวันนี้เนี่ยนอกจากจะเล่นเกมรับที่ดีนะครับต่อกรรับมือกับแอนโทนีเดวิสตลอดเวลาเลยทำให้แอนโทนีเดวิสเล่นยากที่สุดเท่าที่ตัวของเขาจะทำได้ วันนี้ยังมีความเซอร์ไพรส์สร้างความประหลาดใจให้กับแฟนบาสอย่างพวกเรานะครับเขามีการเล่นเกมบุกมีการทำแต้มที่ดีอย่างเหลือเชื่อ ตั้งแต่เปิดเกมมาเลยเราจะเห็นจังหวะตัดเข้าไปวางบอลนะครับหรือว่ารอรับการส่งจากเพื่อนแล้วก็ตีแป้น มีการยิง สาม คะแนนช่วยทีม rebound มีการขโมยมีการบล็อกทำทุกอย่างได้อย่างครบเครื่อง สมกับเป็นน้ำมันเครื่องของ Golden State Warrior จริงๆ เบ็ดเสร็จในเกมวันนี้เจ้าตัวจัดไปถึง ยี่สิบ แต้มกับ สิบ rebound นะครับเป็น double double นี่ถือว่าเป็นการทำ ยี่สิบ แต้ม double double ครั้งแรกของตัวเขาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า และโดยผลงานในวันนี้ทำให้ตัวของเขากลายเป็นหนึ่งใน สอง ผู้เล่นร่วมกับ lebron James ครับสำหรับนักกีฬาที่ยังคงเล่นอยู่ และสามารถทำ double double ได้ถึงอย่างน้อย หกสิบ ครั้งในเพลย์ออฟไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับที่จะเกิดขึ้น และยามใดก็ตามในเพลย์ออฟปีนี้นะครับถ้าเกิดเดรมอนกรีนทำแต้มได้มากกว่า สิบ แต้ม Golden State Warrior เนี่ยชนะ สี่ เกมรวดแล้วนะครับในส่วนของทัพสำรองนะครับจอร์แดนพูลที่ตกเป็นที่วิจารณ์กับผลงานที่ตกลงของตัวเขาเหลือเกิน ในเพลย์ออฟปีนี้เนี่ยยิงระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้เพียงเกมหนึ่งนะครับในซีรีส์ที่ผ่านมาในเกม หก ที่เจอกับ Sacramento Kings และก็มีการยิง field goal เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้เพียงแค่เกมเดียวเช่นเดียวกันนั่นคือเกม สอง ในซีรีส์นี้เนี่ยนะครับก่อนเกมการแข่งขันในวันนี้นะครับเพลย์ออฟทั้งหมดตัวของเขายิง สาม คะแนนลงเพียง สิบห้า ลูก จากการพยายามยิงถึง ห้าสิบสี่ ครั้งนะครับสามเกมหลังสุดเนี่ยยิง สาม คะแนนไม่ลงเลยสักครั้งเดียว ย้อนกลับไปในฤดูกาลที่ผ่านมาในเพลย์ออฟนะครับแค่ สาม เกมแรกเนี่ยจอร์แดนพูลทำไปถึง แปดสิบหก แต้มแต่จนถึงวันนี้นะครับก่อนเกมการแข่งขันเนี่ยผ่านมาแล้ว สิบเอ็ด เกม ตัวของจอร์แดนพูลเพิ่งทำได้เพียง หนึ่งร้อยสิบหก แต้มเท่านั้นเองนะครับนี่คือผลงานที่ตกลงอย่างเห็นได้ชัดเลย และด้วยการเซ็นสัญญาระดับ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านเหรียญนะครับพอรวมโบนัสทุกอย่าง มันก็เลยตกเป็นที่วิจารณ์เหลือเกินนะครับโดยเฉพาะแฟนๆบาสของทีม ใครจะเชื่อครับว่าจอร์แดนพูลที่ทั้งทีมเนี่ยตัดสินใจว่าซื้ออนาคตเลยซื้อประสิทธิภาพในอนาคต แต่พอกลับมามีแบบนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้กระทบผลงานในการเล่นภาพรวมของ Golden State Warrior และในเกมวันนี้ในการยิง สาม คะแนนวงนอกของตัวเขาก็ยังคงแย่อย่างต่อเนื่องนะครับแต่สิ่งที่ดีในจุดหนึ่งก็คือตัวของเขาไม่หลุดไปจากจังหวะของเกม Golden State Warrior ยังคงอยู่กับร่องกับรอยนะครับแม้ว่าจะมีการฝืนยิงอยู่หลายจังหวะก็ตาม แต่ไม่มี turnover เลย ถ้าเกิดความมั่นใจกลับมาเนี่ยก็เชื่อว่าจอร์แดนพูลน่าจะดีขึ้นนะครับในส่วนของควอนลูนี่เนี่ยก็ถือว่าทำเต็มที่แล้วนะครับกับโอกาสในการลงสนามที่น้อยลง แต่เชื่อเหลือเกินว่าเพื่อนๆเนี่ยต้องพอใจกับผลงานการทำ หก แต้มกับ สี่ rebound ของโมเสสมูดี้เหลือเกิน กับโอกาสในการลงสนามไม่ถึง สิบ นาทีนะครับแต่โมเสสมูดี้เนี่ยช่วยทีมได้เยอะมากๆเลยในวันนี้ Golden State Warrior เกมนี้เนี่ยไม่ปล่อยให้ Stephen Curry เหนื่อยแต่เพียงผู้เดียวนะครับไม่ปล่อยให้เดียวดายแล้ว พวกเขาต้องการเกมแบบนี้เนี่ยแหละครับมาช่วยงาน Stephen Curry ไม่อย่างนั้นในซีรีส์ที่เหลืออยู่ก็ยังคงอันตรายต่อไป หลังจากจบเกมการแข่งขันนะครับตัวของ Stephen Curry ได้ออกมาบอกชื่นชมผลงานการเล่นของแอนดรูว์วิกกินส์เขาบอกเลยว่าทุกคนในทีมเนี่ยอยากจะเห็นความคึกแบบนี้ของแอนดรูว์วิกกินส์ทุกเกมชัยชนะในเกมวันนี้ถือว่าเป็นเกมที่ เก้าสิบเก้า นะครับในชีวิตการเป็นโค้ชของสตีฟเคอร์ในการแข่งขันเพลย์ออฟเทียบเท่ากับเรดแอโรแบกตำนานโค้ชของเซลติกเป็นอันดับ เจ็ด ร่วมในประวัติศาสตร์ทำเนียบโค้ชของ เอ็น บี เอ เลยนะครับแต่แม้ว่าจะชนะในเกมวันนี้นะครับงานของ Golden State Warriors ก็ยังไม่จบ พวกเขายังคงตามซีรีส์อยู่ สามต่อ สอง ยังคงอยู่ในสถานการณ์หลังพิงฝา จะสามารถตีเสมอซีรีส์ได้หรือเปล่าเช้าวันเสาร์นะครับ เก้าโมง เป็นเกม หก ที่เพื่อนๆห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
และสำหรับอีกคู่สุดมันในวันนี้เช่นกันค่ะ นิวยอร์กนิกส์ยังคงไม่ยอมจบฤดูกาลง่ายๆ แม้จะเริ่มเกมออกตัวไม่ดีก็ตาม ตัวหลักทั้ง สาม คนของพวกเขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนำโดยเจเรน บรันสันที่ลง สี่สิบแปด นาทีเต็ม เป็นคนคุมจังหวะของทีมทำทุกอย่างช่วยทั้งลุยเก็บฟาวล์ยิง สาม คะแนน พยายามสร้างจังหวะให้กับเพื่อนเล่นง่ายทำไป สามสิบแปด แต้ม เก้า rebound เจ็ด แอสซิสต์ อาร์ เจ Barrett ที่พยายามเสริมทีมทุกอย่างเท่าที่จะทำได้เช่นกัน แม้จะ turnover แย่ๆนะคะ แต่เขาก็เก็บลูกโทษสำคัญทำได้ดีกดไปอีก ยี่สิบหก แต้ม จูเลียส แรนโดลที่โดนกระแทกบริเวณตาขวาก็สู้สุดใจทำไป ยี่สิบสี่ แต้ม และก็ควินตินกรามที่ลงไป สี่สิบแปด นาทีเช่นกันค่ะ ช่วยเกมรับโดยเฉพาะการขโมยของจิมมี่บัตเลอร์ช่วงท้ายเกมเนี่ยช่วยทีมได้เยอะเลย ในท้ายที่สุด Knicks ยื้อเอาชนะฮีทไปได้แบบระทึกและก็อึดอัดเหลือเกิน หนึ่งร้อยสิบสอง ต่อ หนึ่งร้อยสาม ตามซีรีส์มาเป็น สาม ต่อ สอง เกม หก เวลา หกโมงครึ่งวันเสาร์นะคะเพื่อนๆห้ามพลาดเด็ดขาดเป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสำหรับเกมวันนี้ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่เกม หก นะคะ แค่พูดว่า สามสอง เนี่ยโอ้ยมันก็เจ็บเบาๆแล้ว
เท่าไหร่นะ
สามสอง ค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะคิดอย่างไรบ้างคะ คอมเมนต์มาคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่าง ท้ายสุดนี้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆอย่าลืม subscribe นะคะ ที่โลโก้ twenty-three Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ เอ็น บี เอ คือ จี ดี ของพวกเรา twenty-three Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เกมหกไม่ยอมนะ